คุณคือคุณซิเนคิจิสินะคะ มีอะไรกับฉันหรอคะ คือว่าพอดีผมเนี่ยสามารถรู้อนาคตได้นิดหน่อย เอ๊ะ รู้อนาคตเหรอ นี่ไง หมายความว่าไงหรอ ทำไมฉันถึงถูกหัวหน้าคนใหม่ทำร้ายนะ นานะเธอก็ตกใจ นี่เขาสามารถถ่ายภาพจากอนาคตได้งั้นเหรอ สวัสดีครับ พบกับผม Zeroman V2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสปอยแผนลับดับศัตรู EP ที่ 4 กันนะครับ เรื่องนี้ตอนใหม่จะมาประมาณวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งผมก็ทำเสร็จประมาณวันจันทร์ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมกะจะพยายามลงทุกวันจันทร์นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามอีกช่องของผมด้วยนะครับ เผื่อผมย้ายช่องไป ทุกท่านจะได้รู้ข่าวสารนะครับผม และก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชม ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ เอาล่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากตอนที่แล้วน้องหัวชมพูเธอก็ได้เผลอลงมือทดสอบความสามารถของเคียวยะไป ก็ทำให้เคียวยะสงสัยในตัวเธอมากขึ้น ทุกคนก็เริ่มสงสัยแล้วนะครับว่าไม่เพียงแต่นากาจิมะเท่านั้น ชิบุซาวะยังหายตัวไปด้วย เคียวยะก็บอกไม่ใช่ว่าสองคนนั้นถูกศัตรูของมนุษยชาติเล่นงานไปแล้วหรอทำให้ทุกคนนะครับตัดสินใจเลือกหัวหน้าใหม่แทนที่นากาจิมะที่หายไป หัวหน้างั้นเหรอ เมื่อพลาดไปแล้ว ไม่ว่ายังไงเคียวยะก็คงยืนการว่าตัวเองถูกโจมตีสินะ นี่เยโหชมพู ช่วยพูดอะไรกับเจ้าบ้าพวกนี้ทีสิ นานะเธอก็คิดในใจว่า ถ้าหากฉันไม่เลี่ยงจากการตกเป็นเป้าสายตาของหมอนี่ก่อนแล้วก็ คงจะฆ่าพวกมันต่อไม่ได้ จากนั้นเด็กผู้หญิงผมบลอนด์ที่มักจะถูกแกล้งจากคนในห้องอยู่เป็นประจำ เธอมีชื่อว่ามิจิรุ เธอก็ได้สังเกตเห็นว่าที่ขาของนานะมีแผล นี่นานะจัง ตรงนั้น อ๋อ เมื่อวานฉันหกล้มเลยแผลถลอกนะคะ มิจิรุที่เห็นแบบนั้น เธอก็ถกถุงเท้าของนานะขึ้น แล้วจัดการเลียทำเอานานะร้อง อีเดี๋ยวสิคะ จากนั้นนานะเธอก็สังเกตเห็นว่าแผลที่ขาเธอหายไปแล้ว เธอจึงได้รู้ว่ามิจิรุนั้นมีพลังในการรักษาด้วยการทำแบบนั้นนะครับ ขอบคุณนะคะ คุณมิจิรุ จากนั้นนานะเธอก็ประเมินระดับภัยพิบัติของมิจิรุ โดยมิจิรุเธอนั้นก็อาจจะทำให้คนตายมากกว่า 150,000 ชีวิต ยังไงสัตว์ประหลาดก็คือสัตว์ประหลาดสินะ จากนั้นเธอก็ออกมาจากห้องน้ำแล้วก็เจอเคียวยะดักอยู่ มีอะไรเหรอคะ คุณเคียวยะ เปล่า ก็ไม่มีอะไรหรอก พอดีฉันจะไปให้อาหารแมวพอดีน่ะ ดูท่าจะถูกสงสัยแล้วสิเรา จากนั้นนานะจังเธอก็ไปหามิจิรุ สวัสดีค่ะกำลังรอคนที่ส่งจดหมายรักมาอยู่หรอ แล้วนานะเธอก็บอกมิจิรุอีกว่ามิจิรุเธอนั้นโดนเพื่อนในห้องหลอกเข้าให้แล้ว มิจิรุเธอก็ร้องไห้เสียใจบอกว่า คิดว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันซะอีกนะคะ ขอบคุณนะคะ นานะจัง นี่ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็ไปกินข้าวด้วยกันไหมคะ ขอไปด้วยค่ะ และนานะเธอก็ตีสนิทมิจิรุจังได้สำเร็จ และเธอก็คิดว่ามิจิรุนี่ไม่ต่างอะไรจากสุนัขเลย จากนั้นเธอก็วิเคราะห์ความสามารถรักษาบาดแผลของมิจิรุอย่างละเอียด จนรู้ว่าถ้าจะฆ่าก็ต้องฆ่าส่วนตรงที่ลิ้นเลียไม่ถึง เพื่อที่เธอจะไม่สามารถรักษาแผลตัวเองได้ จากนั้นเธอก็เปิดประตูออกมาเจอกับเคียวยะอีก แล้วเธอก็ตกใจ มาทำอะไรคะเนี่ย คุณเคียวยะ ก็พอดีฉันเป็นห่วงเธอน่ะกลัวว่าศัตรูจะโผล่มา แต่นี่ก็ดึกแล้วนะคะ และที่นี่ก็เป็นหอพักหญิงด้วยนะคะ เคียวยะเขาก็บอกว่า ถ้างั้นจะลองนอนด้วยกันดูไหมล่ะ เดี๋ยวฉันจะร้องเพลงกล่อมเด็กให้เธอฟังเอง ฉันขอผ่านแล้วกันนะคะ เพราะเปิดเพลงฟังระหว่างนอนอยู่แล้ว แล้วนานะเธอก็รีบปิดประตูไป เคียวยะเขาก็สงสัยนานะเพิ่มมากขึ้นว่าดึกดื่นขนาดนี้ตั้งใจจะออกไปไหนกัน จากนั้นนานะเธอก็เปิดเพลงเสียงดังเพื่อทำให้เคียวยะไม่ได้ยินเสียงเธอหนีออกจากทางหน้าต่าง แต่เคียวยะเขาก็ยังสังเกตเห็นนะครับ ด้านนานะเธอก็รีบวิ่งมาที่ห้องของมิจิรุ มิจิรุจังก็งงว่านานะมาที่นี่ทำไม จังหวะนั้นนานะจังเธอก็ตะโกนบอกให้มิจิรุรีบหนีไป ศัตรูของมนุษยชาติอยู่ตรงนั้น จากนั้นเธอก็กรีดเสียงดังทำให้เคียวยะที่อยู่ข้างนอกรีบวิ่งมาที่ห้องของมิจิรุ เคียวยะเขาก็คิดในใจว่าไม่ว่าจะมีศัตรูของมนุษยชาติจริงหรือไม่ก็ตาม รอบตัวของยายโหชมพูนั่นก็จะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นเสมอ และคราวนี้เธอก็ทำเป็นตีสนิทกับมิจิรุเหมือนตอนของนากาจิมะ แต่ฉันก็ไม่รู้แรงจูงใจของยายนั่นเลย แต่ถ้าหากศัตรูของมนุษยชาติไม่มีอยู่จริง ฆาตกรก็ต้องคือยายหัวชมพูนั่นไม่ต้องสงสัยเลย จากนั้นเคียวยะเข้ามาถึงที่ห้องของมิจิรุแล้วเห็นนานะนอนจมกองเลือดอยู่ และมิจิรุเธอก็กำลังรักษาให้นานะอยู่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ขอโทษค่ะ คุณเคียวยะ ระหว่างที่นอนอยู่ในห้องก็ได้ยินเสียงศัตรูอยู่นอกหน้าต่าง พอออกไปข้างนอกก็รู้ว่าเจ้าของเสียงนั่นกำลังจะเล่นงานมิจิรุจัง ฉันก็เลยทนอยู่เฉยไม่ได้นะคะ งั้นศัตรูไปไหนแล้วล่ะ ไม่รู้ค่ะ จังหวะนั้นเคียวยะเขาก็คิดว่าเขานั้นคิดมากเกินไปหรือเปล่า นานาเธอก็จ้องมอง ใช่แล้ว คิดเข้าไปสิ ว่าทำไมฉันถึงก่อเรื่องแบบนี้ นายสงสัยในตัวฉัน เพราะงั้นคนเป็นฆาตกรอย่างฉันก็ต้องแกล้งสวมบทเป็นผู้เคราะห์ร้าย การซ่อนความจริงว่าฉันนั้นฆ่านากาจิมะกับชิบุซาวะก็จะทำได้ยาก ถ้าอย่างนั้นก็ทำให้ข่าวลือที่บอกว่าศัตรูของมนุษยชาติอยู่ที่นี่กลายเป็นจริงซะก็สิ้นเรื่อง ฉันก็แค่แกล้งแทงตัวเองข้างหลัง แล้วให้ยายสุนัขนี่ช่วยก็พอแล้ว และนานะเธอก็ยิ้ม ต่อจากนี้ไปฉันก็จะได้เป็นหัวหน้าห้อง และฉันจะควบคุมโรงเรียนนี้ทั้งหมดเอง จากนั้นเคียวยะเขาก็ยังไม่เลิกสงสัยถามว่าเมื่อคืนยายหัวชมพูได้ยินเสียงของศัตรูขณะอยู่ในห้องสินะ ค่ะ หลังจากนั้นฉันก็ได้ยินเสียงที่บอกว่าจะโจมตีใส่มิจิรุจัง แล้วทำไมเธอถึงไม่เรียกฉันล่ะ เพราะถึงฉันจะถูกศัตรูโจมตียังไง ฉันก็ไม่ตาย เพราะฉันเป็นอมตะ ไม่คิดว่าฉันจะพึ่งพาได้บ้างเลยเหรอ นานะเธอก็แถไป ขอโทษค่ะ พอดีฉันกำลังตกใจอยู่ คิดแต่ว่าต้องรีบไปช่วยมิจิรุจัง เคียวยะเขาก็ทำหน้าสงสัย แล้วเอาหน้าเข้ามาใกล้ แปลกจริงนะ และทำไมเป้าหมายของศัตรูถึงต้องเป็นมิจิรุด้วยล่ะ ทั้งที่สามารถลอบเข้าไปได้แบบไม่มีร่องรอยและเสียงขนาดนั้น ทำไมเจอพวกเราถึงต้องหนีด้วย เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงในใจนิดหน่อยค่ะ หรือว่าคุณเคียวยะกำลังสงสัยพวกเราอยู่งั้นเหรอคะ ก็แค่คิดว่าถ้าหากไม่มีศัตรูของมนุษยชาติอยู่จริงๆเฉยๆ ยังไงมิจิรุที่รักษาให้ยายหัวชมพูนั่นก็ไม่น่าใช่ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องมีมือที่สามไม่ก็ยายหัวชมพูเป็นคนแทงตัวเองเท่านั้น แต่เราก็นึกแรงจูงใจของเธอไม่ออกเลย คิดไปก็เปล่าประโยชน์น่ะเคียวยะ นายน่ะ ไม่รู้ถึงแรงจูงใจของฉันหรอก และจากนั้นทุกคนก็เถียงกันว่าจะให้ใครเป็นหัวหน้าห้อง นานะเธอก็แกล้งเล่นละครร้องไห้บอกว่า ทั้งที่ฉันมีความสามารถได้ยินเสียงศัตรูแท้ๆ ทำไมฉันถึงไม่ได้ยินเสียงคุณนากาจิมะให้เร็วกว่านี้นะคะ และจากการที่นานะเธอยอมลงทุนเล่นละครทำให้มิจิรุเธอเสนอชื่อให้นานะจังเป็นหัวหน้าห้อง ทุกคนในห้องก็เห็นด้วย นานะเธอก็แอบยิ้ม แล้วคิดว่า เป็นไปตามแผนที่วางไว้เลย และเธอก็แกล้งยิ้มอย่างเป็นมิตรบอกว่า เข้าใจแล้วค่ะ งั้นพวกเราทุกคนมารวมพลังกันเถอะ และต่อมาเธอก็ใช้บทบาทการเป็นหัวหน้าห้อง สั่งให้มิจิรุไปรวบรวมข้อมูลความสามารถพิเศษของแต่ละคนมา เรียกได้ว่าแผนการยอมเจ็บตัวของนานาครั้งนี้นั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นอกจากจะทำให้ทุกคนหายสงสัยแล้ว ยังทำให้เธอได้เป็นหัวหน้าห้อง และสามารถรวบรวมข้อมูลพลังของทุกคนเพื่อหาวิธีฆ่าได้อีก เท่านี้ทุกอย่างก็อยู่ในกำมือฉันแล้ว หลังจากนี้พอฉันฆ่าใคร ก็แค่ทำเป็นเชิดชูเกียรติในฐานะผู้ที่ตายจากการต่อสู้ก็พอสินะ จากนั้นเคียวยะเขาก็เข้ามาบอกว่า นี่ฮิรากินานะ ฉันขอโทษนะที่สงสัยเธอ เคียวยะเขาก็แกล้งพูดไป แต่จริงๆก็ยังสงสัยนานะอยู่ และเขาก็บอกอีกว่าจากที่ดูแผลของเธอ อาวุธที่ทำร้ายคงเป็นพวกฉมวก หรือไม่ก็เหล็กหมาดสินะ นานะ เธอก็แกล้งงงทำเป็นไม่รู้เรื่อง อ๋อ อย่างนั้นเหรอคะ จากนั้นเคียวยะเขาก็บอกว่า งั้นฝากที่เหลือด้วยล่ะ หัวหน้า แล้วก็เดินจากไป นานะเธอก็บอกทำเป็นอวดเบ่งจังนะ แล้วเธอก็คิดอีกว่าถ้าเธอใช้เหล็กหมาดในการโจมตีอีก จะทำให้ถูกสงสัยเอาได้ เธอเลยพยายามจะหาวิธีฆ่าแบบใหม่ ถึงหมอนั่นจะบอกว่าเป็นอมตะฆ่าไม่ตาย แต่ถ้าฉันใช้ยาพิษล่ะ จะเป็นยังไงกันนะ ยังไงห้องเรียนนี้ก็เป็นของฉันแล้ว จากนั้นระหว่างที่นานาจะกลับห้องพักก็ได้มีคนในห้องมาเรียกเธอ นี่หัวหน้า พอดีผมมีเรื่องจะคุยด้วยหน่อย คุณคือคุณซิเนคิจิสินะคะ มีอะไรกับฉันหรอคะ คือว่าพอดีผมเนี่ยสามารถรู้อนาคตได้นิดหน่อย เอ๊ะ รู้อนาคตเหรอ นี่ไง หมายความว่าไงเหรอ ทำไมฉันถึงถูกหัวหน้าคนใหม่ทำร้ายนะ นานะเธอก็ตกใจ นี่เขาสามารถถ่ายภาพจากอนาคตได้งั้นเหรอ ในภาพนี้คือห้องโกดังของโรงยิมใช่ไหมคะ ใช่แล้ว ก่อนอื่นช่วยบอกหน่อยสิว่า เรื่องมันเป็นยังไงกันแน่น่ะ คุณหัวหน้าห้อง ฉันไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ จากนั้นซิเนคิจิเขาก็บอกว่าหิวแล้ว และลากนานะมาที่โรงอาหารแบบงงๆ ขนาดเห็นรูปตัวเองกำลังถูกฆ่าแท้ๆ ยังใจเย็นอยู่ได้ แล้วเขาก็เล่าว่าเมื่อเขาเห็นอนาคตนั้นแล้วทำยังไงผลลัพธ์มันก็จะไม่เปลี่ยน ไม่ว่าจะพยายามหลีกเลี่ยงแค่ไหนก็ตาม โชคชะตามันได้ถูกกำหนดไว้แล้ว แล้วเขาก็เอารูปให้นานะดู และบอกว่านี่เป็นรูปที่ฉันทำนายไว้ต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น นานะเธอจะโดนเส้นบะหมี่โปะลงบนหัว นานะเธอเลยเปลี่ยนจากที่เธอจะสั่งบะหมี่เป็นคัตสึด้งแทน มันเปล่าประโยชน์น่ะนานะจัง จากนั้นแม่ค้าก็ลื่นล้มทำให้เส้นบะหมี่โปะใส่หัวของนานะจังเต็มหน้าเหมือนกันในรูปภาพนะครับ มันเปล่าประโยชน์น่ะนานะจัง รูปที่ถ่ายเห็นอนาคตนั่น ยังไงมันก็ไม่มีทางเปลี่ยน งั้นคุณซิเนคิจิต้องการอะไรหรอคะ นานะจังนั่นแหละทำไมถึงอยากจะฆ่าฉันล่ะ ก็บอกแล้วไงคะว่ามันต้องเข้าใจผิดอะไรกันแน่หรอ ทั้งที่เธอเป็นคนฆ่านากาจิมะนั่นหรอ นานะพอเจอหลักฐานมัดตัวแบบนี้ก็อึ้ง แล้วก็ตัดจบไปนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป หลังจากที่มีคนเห็นสีชมพูฆ่าคนผ่านกล้อง CCTV สำหรับผมผมคิดว่าพลังของซิเนคิจิมันน่าจะมีอะไรแปลกๆนะครับ ถ้าเขาบอกว่าอนาคตที่เขาเห็นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อย่างนั้นอนาคตที่เขาต้องถูกนานาฆ่าก็ต้องเป็นจริงสิครับ แต่ทำไมนี่เขายังใจเย็นอยู่ได้ หรือแปลว่าพลังของเขานั้นอาจจะยังมีความลับอะไรซ่อนอยู่อีก หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้เห็นอนาคตจริงก็ได้ ยังไงก็อย่าลืมติดตามต่อได้ใน EP หน้านะครับ แล้วเป็นยังไงบ้างครับกับสปอยแผนลับดับศัตรู EP ที่ 4 ถ้าทุกท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้อยากให้ผมทำต่อ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกให้ผมทำต่อนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องสำรองของผม Zero Man Studio ด้วยนะครับ เผื่อช่องบินทุกคนจะได้ไปตามหากันถูกนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ผม Zeroman V2 ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ